ลงเล่นไป 13 นัด มี 13 คะแนนอยู่อันดับที่ 12 ครับ Head to Head นะครับ 5 ครั้งหลังสุด นอตโคปิ้งไม่เคยชนะผู้มาเยือนได้เลยครับ เสมอกันไปอีก
สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลวันอาทิตย์ที่เพิ่งจบไปเมื่อเช้านี้เองครับ
2
คู่ไหนเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันนะครับ คู่ที่ 1 ครับซันเดยอสพบกับโรเซนบอร์กครับ ทางเราให้ไปกับผู้มาเยือนโรเซนบอร์กนะครับ จบเกมซันเดยอสชนะไปได้2-0ครับ คู่นี้พลาดไปนะฮะ สรุปวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 2 ครับฮามสตัดพบกับ AIK ครับ ทางเราให้ไปกับผู้มาเยือน AIK ครับ จบมาฮามสตัดรัวใส่ AIK ครับ2-0แบบนี้ก็เงิบกันไปไม่มาตามนัดพลาดไปครับ สรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 3 ครับฮากาพบกับอินเตอร์ตูคูครับ ทางเราจัดให้ไปกับอินเตอร์ตูคูนะครับ คู่นี้เราให้เป็นช็อตเด็ดช็อตเดียวไปด้วยนะฮะ จบออกมาครับอินเตอร์ตูคูชนะไปได้ครับ1-0ออกมาแบบนี้ก็ยังพอยิ้มได้ยินดีด้วยนะครับ สรุปผลในคู่สุดท้ายครับ กับฟุตบอลนัดชิงคอนคาเคฟโกคัพนะครับ เตะที่สหรัฐอเมริกาครับ USA เจ้าภาพครับ พบกับเม็กซิโกจังโก้นะครับ แชมป์เก่าฮะ ก็ จัดให้ในช่องเสมอครับ เราให้ไปกับสหรัฐอเมริกานะครับ หวังเสียงเชียร์นะครับ เจ้าภาพอเมริกาครับ ออกนำไปก่อนครับ สุดท้ายแชมป์เก่าจังโก้ครับ กด 2 ลูกแซงชนะไปได้2-1ครับ คว้าแชมป์ไปอีกสมัยหนึ่งครับ ส่วนทางเราก็พลาดไปในคู่สุดท้ายตอนเช้านี้นะครับ ใครเป็นไงกันบ้างครับ ก็แวะมาเม้นมาคุยกันได้นะฮะ วันนี้ทางเบียร์ไกเซอร์และทีมงานพร้อมลุยไปกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ไปลุยกันต่อครับ
สวัสดีประชาชนคนใส่ลุ้นใส่ลุยนะครับเบียร์ไกเซอร์ขอนำทุกท่านเข้าสู่คลิปวิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันนี้อีกเช่นเคยครับ แต่ก่อนรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางช่องเราฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์พวกเราไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงฮะ แนะนำช่องทางดีๆสำหรับใครที่เป็นสายลุ้นสายลุยนะครับ สายเชียร์ไม่ว่าจะสายใดครับ เพียงแค่ท่านแอดมาหาเราที่ @beerks มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืม และพบกันฮะวันจันทร์ที่ 7 กรกฎาคมครับมีฟุตบอลที่น่าสนใจดังนี้วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 1 KTP พบกับกรานิสตันเฮลซิงกิ 4 ทุ่ม วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 2 ครับ สเปนพบกับเบลเยียมนะครับ เป็นฟุตบอลยูโรผู้หญิงฮะ 5 ทุ่ม วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 3 ครับนอตโคปิงพบกับบอมมานัตคาน่านะครับ เที่ยงคืน วิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่ 4 โปรตุเกสพบกับอิตาลีเป็นบอลผู้หญิงปิดท้ายครับตี 2วันจันทร์ครับก็จะเหงาๆหน่อยครับ วันนี้ฟุตบอลไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็ยังพอมีให้ดูให้ลุ้นอยู่บ้างสำหรับวันนี้ฮะ เริ่มกันที่คู่แรกครับลีกฟินแลนด์ฮะเจ้าบ้าน KTP เปิดบ้านรับการมาเยือนกราทิสตันเฮลซิงกิครับ KTP เล่น 13 นัดมี 9 คะแนนครับ อยู่อันดับสุดท้ายครับ อันดับบ๊วย ส่วนทางด้านกราทิสตันเฮลซิงกิครับ เล่น 13 นัดครับ มี 16 คะแนนอยู่อันดับ 7 ครับ Head to Head KTP ชนะ 2 ครั้ง อีก 3 ครั้งเป็นกราทิสตันเฮลซิงกิที่ชนะไปได้ครับ ไม่เคยเสมอกันมาก่อนนะครับสำหรับ 5 นัดหลังสุดคู่นี้ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ครับเจ้าภาพโยนโจทย์มาให้ที่กราเดสตันผู้มาเยือนเหนือกว่าครึ่งตัวครับ 0.5 เท่านั้น ก็สมควรเป็นอย่างมากครับที่ออกมาแบบนี้ แต่เราขอไปสวนกับอันดับบ๊วยเจ้าบ้านจะดีกว่าครับ เพราะลงเล่นในถิ่นตัวเองมีคะแนนตลอดครับ กับกันกาลิสตันเฮลซิงกิผู้มาเยือน น่าจะมีอาการผวาอยู่ครับนัดที่แล้วโดนถล่มมายับเลยครับ6-2 น่าจะยังไม่ฟื้นครับเมาหมัดอยู่ฮะขอวัดใจไปกับ KTP เจ้าถิ่นครับคู่นี้ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่2ครับมาชมฟุตบอลยูโรสาวๆกันบ้างครับจัดกันที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับแชมป์โลกสเปนครับเจอกับเบลเยียมฮะสเปนครับลงสนามไป1นัดครับโชว์โหดถล่มสาวๆจากโปรตุเกสไป5-0ในนัดแรกมี3คะแนนครับที่1กลุ่ม B ฮะส่วนทางด้านสาวๆจากเบลเยียมครับนัดแรกก็พาท่าพายอิตาลีมา1-0ไม่มีคะแนนนะครับ Head to Head เจอกัน5ครั้งหลังเป็นสเปนชนะไปได้ทั้งหมดฮะทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ยอดจัดอยู่ที่ 3/3.5 จุกๆครับก็แง่ละครับสาวๆสเปนฟอร์มดุสักขนาดนั้นนะครับโชว์ฟอร์มสมเป็นแชมป์โลกครับนัดนี้สาวเบลเยียมครับงานเข้าแน่ๆฮะเจอกันเดือนที่แล้วที่ผ่านมาครับก็ถล่มเบลเยียมมาได้5-1ครับจากรายการเนชั่นลีกครับขอไปต่อกับกระทิงสาวสเปนครับมาแน่ฮะพร้อมกับติดสูงไว้ด้วยครับคู่นี้ วิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ครับโยกมาที่ ลีกสวีเดนกันบ้างนะครับน็อตโคปิ้งครับพบกับบอมมานอตคาน่านะครับน็อตโคปิ้งลงเล่น13นัดมี15คะแนนอยู่อันดับ9ครับทางด้านบอมมานอตคาน่าลงเล่นไป13นัดมี13คะแนนอยู่อันดับที่12ครับ Head to Head นะครับ5ครั้งหลังสุดน็อตโคปิ้งไม่เคยชนะผู้มาเยือนได้เลยครับเสมอกันไปอีก2ครั้ง3ครั้งเป็นชัยชนะของผู้มาเยือนอย่างบอมมานอตคาน่านะครับทางเจ้าภาพให้กันบ้านมาที่เสมอครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าบ้านน็อตโคปิ้ง4นัดหลังสุดชนะได้แค่นัดเดียวครับอาการน่าเป็นห่วงครับในขณะที่ผู้มาเยือนครับอุ่นเครื่องชนะมาได้ผลงานก็น่าประทับใจครับสำหรับในเกมอุ่นเครื่อง ในขณะที่พบกันมาก็ไม่แพ้เลยครับคู่นี้วัดใจลุยไปกับผู้มาเยือนอย่างบอมมานอตคาน่าไม่แพ้แน่นอนครับมีโอกาสจบเสมอสูงครับคู่นี้ วิเคราะห์ฟุตบอลปิดท้ายกับสาวๆกันอีกสักครู่ครับ ในฟุตบอลยูโรผู้หญิงนะครับ โปรตุเกสพบกับอิตาลีนะฮะ เป็นการแข่งขันของกลุ่ม B ครับนัดที่2ครับ โปรตุเกสนัดแรกครับแพ้ยับมามี0คะแนนฮะส่วนสาวๆอิตาลีฮะผ่านด่านสาวๆเบลเยียมมาได้ด้วยชัยชนะ 1-0 มี3คะแนนครับ Head to Head เจอกัน3หนครับเป็นสาวๆจากอิตาลีทำได้ดีกว่าชนะไปได้ทั้งหมดครับ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ฮะสาวจากโปรตุเกสครับเดือดร้อนแน่ๆครับนัดนี้อิตาลีคงจะเล่นแบบเน้นๆเป็นจริงเป็นจังเป็นแน่แท้ครับเพราะนัดหน้าต้องเจอกับสเปนแชมป์โลกครับการเก็บชัยชนะนัดนี้จึงจำเป็นเป็นอย่างมากครับแต่เจ้าประคุณลุนช่องครับจัดโจทย์มาที่สาวอิตาลีเหนือกว่าอยู่ที่ 0.5/1 เท่านั้นครับโอ้โหเหตุผลแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับที่จะร่วมทางไปกับสาวๆอิตาลีครับไปอิตาลีครับคู่นี้ ทบทวนแนวทาง4คู่ที่เราคัดมาให้นะครับคู่ที่1ฮะอยู่รองไปกับ KTP เจ้าบ้านครับในช่อง 0.5 ครับไม่แพ้ฮะคู่นี้ คู่ที่1ผ่านไปแล้วมาชมกันคู่ที่2ครับ ไปกับกระทิงสาวสเปนในจุกๆที่ 3/3.5 ครับ พร้อมติดสูงไปด้วยนะฮะ คู่ที่3ครับ ไปช่องเสมอกับทีมเยือนอย่างบอมมานอตคาน่านะครับ ไม่แพ้ครับสำหรับผู้มาเยือนคู่นี้คู่ที่4ครับร่วมทางไปกับสาวสาวอิตาลีครับที่ช่อง 0.5/1 ครับอิตาลีชนะแน่ครับ ชอบคู่ไหนใส่คู่นั้นครับ ทางเราให้เป็นแนวทางเท่านั้นฮะลูกกลมๆครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่แหละครับเสน่ห์ของฟุตบอลฮะก่อนจากกันครับฝากกลุ่มชมรมคนชอบคุยฟุตบอลหน้าปากซอยเมาส์มอยเรื่องฟุตบอลครับตัวไหนดีตัวไหนเด็ดเราแจกแต่กันคากลุ่มทุกวันฮะ ทางเข้ากลุ่มก็ เพียงแค่แอดมาที่ BEERKS มีแอดนำหน้าด้วยนะครับหรือหมุดที่เราปักไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแล้วพบกันวันนี้สวัสดีนะครับ